พี่น้อง <laughs> เดิกแล้ว 3 ทุ่ม 3 ทุ่ม 15 แล้วพี่น้องเอ้ย เดิกแล้วเด้อมื้อนี้ข้อยสิพาเฮ็ดแนวกินเด้อพี่น้องเด้อ อ่อมเนื้ออ่อมเนื้อ นี่ใส่พริกแกง พริกแกงตำมั่งใดหั่นล่ะพี่น้อง อ่อมเนื้อง่ายๆเนาะ บ่มีแนวกินแหม โรคโควิดระบาดแม่ค้าก็บ่ขายของพี่น้องเอ้ย โควิดระบาด ข้อยสิพาอ่อมเนื้อกิน แม่ค้าบ่ขายของเลยอ่ะ เนื้อเศษพี่น้อง เนื้อเศษมื้อนั้นข้อยว่าสิเฮ็ดจุนั่นล่ะ ข้อยบ่กล้ากิน <laughs> เนาะ ก็สิพาอ่อมเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เบิดโลด เสียดายมัน เอ้า คันบ่เบิดก็ห่อไปกินมื้ออื่นพี่น้องเนาะ อ่อมเนื้อ อ่อมเนื้อพี่น้อง รวนเนื้อกัน รวนเนื้อก่อนจักหน่อย เห็นบ่พี่น้อง นี่แหม นึ่งข้าวเหนียวพร้อมเด้อแพ่ กำลังอายขึ้นพี่น้อง จักหน่อยก่อนจังซิกเนาะ อ่อมเนื้อ เห็นไหม ข้อยรวนเนื้อพี่น้อง รวนเนื้อจักหน่อยก่อนนะ รวนเนื้อแล้วก็ใส่เครื่องปรุงใส่ผักเท่านี้ล่ะพี่น้อง ข้อยเฮ็ดง่ายๆ เนื้อให้มันสุกจักหน่อย เห็นบ่ นี่เนื้อกำลังสุกแล้วพี่น้อง อ่อมง่ายๆ ใส่เครื่องปรุงก่อน ผงชูรสพี่น้อง 2 ช้อน ผงชูรสแล้วก็น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกใส่ 2 ทัพพี นี่พี่น้อง <laughs> เฮ็ดง่ายๆเนาะ คือหอมแท้ล่ะ ใส่น้ำจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ซดน้ำพร้อม ใส่น้ำน้อยหนึ่ง หลายเติบละพี่น้อง แล้วก็ใส่ผัก ใส่ผักกะแล้ว ใส่ผักให้มันสุก มีผักกาดกระจ้อนพี่น้อง ข้อยก็สิใส่ลงไปโลดเนาะ เพราะน้ำเดือด มันก็ฮ้อนแล้วล่ะ ใส่โลดล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ผักกาดกระจ้อนนี่ ผักกาดกระจ้อน แล้วก็ผักชีลาวพี่น้อง อ่อมสุกก็กินได้เลย ผักชีลาวพี่น้อง ผักหลายๆ เด้อ <laughs> แล้วก็ใส่ต้นหอมพร้อมพี่น้อง ต้นหอม เหลือผักอีตู่กับต้นใบหอมจั่งเอาใส่ทีหลังนะพี่น้อง เพราะว่ามันสุกไว ทีนี้ก็รอให้ผักสุกนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ รอให้ผักสุกก่อน พี่น้อง ผักกำลังสิสุก เฮ็ดคราวเดียวแหม ผักกำลังสิสุกแล้ว ก็สิใส่อันใบหอมกับอันผักอีตู่ก็คือแล้วพี่น้อง ข้อยซิมเบิ่งจักหน่อยกัน แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย ซิกข้าวก่อน ข้าวหวดหนึ่งพี่น้อง ข้าวซิกแล้วเราก็กินข้าวได้เลยพี่น้อง ใกล้สุกแล้ว เดี๋ยวข้อยใส่ผักอีตู่กับใบหอมก่อนบัดนี้ เรียบร้อยเด้อพี่น้องบัดนี้ ผักอีตู่ก็เหยาใส่เป็นหลายๆ กำบักใหญ่พี่น้อง เสร็จเรียบร้อย แกงอ่อม Patinya พี่น้อง มาเด้อ แม่ค้าหนีโควิดพี่น้องเอ้ย บ่มีแนวกิน มีเนื้อเศษในตู้เย็นก็เลยเอามาเฮ็ด พี่น้อง เสร็จแล้วเนาะ เห็นบ่ เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง แกงอ่อมเนื้อ นี่ผักหลายๆ แหม ข้อยกินผัก ข้อยเน้นผักเด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็นบ่ <laughs> สุกแล้วพี่น้อง เอาเตรียมโตกินกันเฮาบัดนี้ ไป ข้อยสิพากินข้าวเด้อ แกงอ่อมเนื้อพี่น้อง เอาไปเฮากินข้าวกัน สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> พี่น้องพ้อกันอีกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย ข้อยเลิกงานมาพี่น้อง ตลาดวายเบิดแหม แม่ค้าหนีโควิด แม่ค้าหนีโควิดก็ยังว่า เบิ่ง ข้อยก็เลยได้อ่อมเนื้อพี่น้อง มื้อนั้นข้อยซอยจุ จุ จุ ข้อยกินบ่ได้พี่น้อง ข้อยก็เลยเอาเนื้อมาเฮ็ดอ่อมพี่น้อง อ่อมเนื้อเนาะ อ่อมเนื้อใส่ผักนี่ล่ะ ผักชีลาว ผักกาดกระจ้อน ผักชีลาว ผักกาดกระจ้อน นั่นต้นหอมพี่น้อง ใส่ผักสามอย่างเท่านั้นล่ะ แล้วก็ผักอีตู่ กล้องข้อยคือมืดแท้พี่น้อง มื้อนี้คือมืดแท้ ข้อยเปิดไฟจักหน่อยก่อน มืดบ่ แจ้งแล้วติ แจ้งอยู่แล้วเนาะ พี่น้องเอ้ย มากินอ่อมเนื้อนำกันเด้อ เลิกงานมาก็หิวโลดพี่น้อง <laughs> 3 ทุ่ม 45 แล้วพี่น้อง ข้าวฮ้อนๆ เลยนี่ ข้าวกำลังฮ้อนเลย มาเด้อ กินนำกันพี่น้องเอ้ย หิว ใส่ผักกาดกระจ้อน ใส่ผักกาดดอกนั่นล่ะ แล้วก็ใบต้นหอมพี่น้อง กับผักชีลาวเนาะ มาเด้อ กินข้าวเดิกนำข้อย 3 ทุ่ม สิ 4 ทุ่มแล้วพี่น้อง แซ่บๆ ข้อยเฮ็ดหลายอยู่พี่น้อง ในหม้อข้อยอีก มากินนำกัน กินข้าวนำกันพี่น้อง ช่วงนี้บ่ค่อยได้มาหาปานใดเด้อ ยาก โควิดก็กำลังระบาดพี่น้องเอ้ย เนาะ คันเขาปิดโควิดอีก ข้อยสิมาหาซุมื้อเลยบัดนี้ <laughs> แต่ว่าเขาสิปิดบ่ปิดดอก รอนะพี่น้องเนาะ คันมันระบาดหลายเขาก็สิปิดอีกเด้นะข้อยว่า มหาชัยเขาก็ปิดเมืองแล้ว มหาชัย ไอ้สมุทรสาครพี่น้องเอ้ย ติดเนาะ มื้อนี้เนาะ ฟังข่าว 500 กว่าคนพี่น้อง แรงงานต่างด้าวพร้อมเนาะ แรงงานต่างด้าวหลายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ข้อยไปเฮ็ดงาน ข้อยก็มีแต่ต่างด้าวมาซื้อของ ข้อยก็ระวังเอาเนาะ <laughs> จักว่าต่างด้าวจักว่าคนไทยดอกพี่น้องเอ้ยเนาะมันแพร่กระจายไปเบิดละ โรคหมู่นี้ โควิดระลอกสองเด้อพี่น้องเด้อระวังตนอันละ ระวังกันแน่เด้อพี่น้อง แซ่บๆ ฮ้อนๆเลย ข้าวอยู่ในกล่องเด้อ ข้อยบอกน้องค่ะ นึ่งข้าวสองกล่อง กล่องน้อยๆ แซ่บกว่าร้านมันนี่พี่น้อง เน้นผักไม่เน้นเนื้อ เนื้อก็มีอยู่บ่หลายปานใด แกงอ่อมเนื้อพี่น้อง
ว่าแล้วคือปวดท้องจ้ะ
ข้อยว่าสิกลับบ้านหลังปีใหม่ข้อยสิได้กลับบ่บุนี่เขาสิให้ออกนอกจังหวัดบ่บุพี่น้อง คือสิบ่เป็นตาได้ไปไสมาไสแท้ ฮ้อนๆแซ่บๆเลย พี่น้อง คันเฮาซื้อก็สิ70 80พู้นเดะเนี่ยพี่น้องนี่ แต่ว่าข้อยใส่เนื้อหลายอาจสิเป็นร้อยพู้นล่ะเนี่ยแกงอ่อม เฮาไปสั่ง60ถ้วยเอาเจาะเดียว ผักก็บ่ได้หลายส่ำนี้ซ้ำเนาะใส่แต่ผักอัน นั้นให้ผักอันอิหยังเกาะ กะหล่ำ ข้อยซังหมา ว่าแต่กินข้าวบ่ได้มาเกาะโลด อาหารก็คือเทไว้ให้อยู่ มื้อนี้ก็เลือกตั้งนะพี่น้องเนาะ เลือกตั้งบ่รู้ว่าผู้ใดได้ดอกผลก็บ่ทันได้สรุปเนาะ แต่ละจังหวัดก็เลือกเบิดซุคนนั่นล่ะ เลือกตั้งสจ.มาเด้อกินนำกัน ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนา ต่างประเทศ โควิดกินคนละถ้วยคือเก่าบัดทีนี้ แฮงเบิ่งพี่น้อง ข้อยอยากตีมันหลาย กวนข้อย หมาก็ได้ แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย อย่างอร่อยเลย โควิดก็มาสิพอเฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ เฮ็ดธุรกิจก็บ่รุ่งเด้พี่น้อง โควิดมานี่เนาะ หาอยู่หากินยากยาก คนก็ระวังตัวบ่ใช้เงินใช้คำนะพี่น้องเนาะ มันก็หายาก เฮียง กูสิตีหมาก่อนนะ มานี่ มันหนี คันเฮาสิตีก็หนี เด้อพี่น้องเด้อ อ่อมเนื้อ ข้อยหิว ข้อยว่าสิใส่เลือด ข้อยบ่อยากใส่ ข้อยย้านมันคาว ข้อยเลยบ่ใส่เลือด ข้อยก็เลยอ่อมแต่เนื้อซื่อๆ ยังแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ต่างประเทศจังไดจังมาแพร่ไทยอีกเนาะโควิดก็ได้ ต่างประเทศเพิ่นก็ติดกันซุมื้อของเราบ่ค่อยติดมาติดอีกแล้ว ผลสรุปก็จักว่าเท่าใดสมุทรปราการก็ว่า3คน พอยามมื้อแลงมาก็ว่าเป็นร้อยพี่น้องเนาะ แต่ย้าน ออกจากบ้านก็ต้องใส่หน้ากากพี่น้อง ส่วนโรคนี้มันสิเซาไป เราสิบ่ได้ใส่หน้ากากอีกจัก10ปีพู้นบ่ค่อยว่า <laughs> เนาะ พี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย จกเอาจกเอา ผักเปื่อยดีดี ยังแซ่บเลยไหม ข้อยลืมซื้อมะเขือมา คันใส่มะเขือก็สิแซ่บตื่มกันไปอีกเนาะ เบิดแล้วพี่น้อง จะค้ำกัน อิ่มแล้ว ข้าวกะเบิดกล่องพี่น้องเอ้ย เหลือน้อยเดียว ข้อยหิวหลาย พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ข้อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะ คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อพี่น้อง ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปติญญาพาเพลินคือเก่าล่ะเนาะ ตอบคอมเมนต์ช้าอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ยากหลายช่วงนี้ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปติญญาพาเพลินเด้อพี่น้องเด้อ กดกระดิ่งนำเด้อพี่น้อง มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย